อืม อืม
หิว
แล้วหิว
พบกับติดอ่างเข้าครัวอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดโยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ตใช่หลายคนก็งงว่าเฮ้ยมันทอดได้หรือเปล่า งงปะ
งง
ทอดยังไงอะมันทอดยังไง
แล้วอยู่ดีๆถามก็ถาม
งงเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยทำเดี๋ยวว่าวันนี้จะลองทำดูอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็ควัตถุดิบกันก่อนนะฮะ ไก่นะฮะไก่ต้องเป็นเพศผู้เพศเมียไม่ได้ นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซอสปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ใส่เยอะๆนะฮะเพราะว่ามันจะได้นัวๆ
ใส่เยอะๆด้วย
<laughs> ใส่เยอะๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอย ไม่ใช่น้ำมันนะแล้วก็ <laughs> อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบเกลือ นะแล้วก็ พริกไทย น้ำมันแพทย์เฮ้ยน้ำมันพืชเอ้ยอันนี้เป็น
ขนมเป็ด
เกล็ดขนมปัง ได้ อันดับแรกเลย เราจะใช้หางไก่
ปีก
ปีกกูก็รอแค่อยู่ เดี๋ยวเราใช้ หั่น เขาเรียกว่าให้เป็นสองท่อนแบบนี้ถ้าเกิดว่ามันชิ้นใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันบิน
ไก่บินเหรอ
ใช่เพราะว่ามันยังไอ้นี่อยู่ แล้วเวลาใส่ถ้วยมันต้องใส่อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราแบบ ขอเน้นย้ำนะ
โอ้โหโยนแรงมากเลย
ขอเน้นย้ำนะว่าไก่ต้องเป็นเพศผู้เพศเมียไม่ได้
ดูไง
sixth sense หน่อยสิ
ว่า ไม่เหมือน ถ้าไก่เพศผู้มันจะมีติ่ง จะมีเดือย
อ่ะได้แล้ว อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการหมัก ไม่ต้องอะไรมากมายพิธีรีตองอะไรมากมายอันนี้ซอสปรุงรสเราใส่ไปเลย ใครชอบเค็มก็ใส่ไป นะแล้วก็น้ำปลา ตัดตะกล้องกูแล้วน้ำปลา นะ น้ำปลาใส่ไป แล้วก็ ผงนัว
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ผงนัว
แม่งกบโยเกิร์ตหมดมั้งเนี่ย
โอ้โห
หิวน้ำแน่
ไก่ทอดผงนัว
แล้วก็อันนี้น้ำมัน
น้ำมันหอย
วาย
นะจ๊ะ เสร็จปุ๊บ ใส่เกลือแป้นนิดนึงเกลือป่น อันนี้ พริกญี่ปุ่น
พริกไทย
พริกไทย
ใส่ใหญ่เลย
อ่ะ เราก็จะคน
มนุษย์
ไม่ถนัด
มนุษย์
เสียง
หอม หอมจริงๆอยากให้กล้องแบบเมื่อไหร่กล้องมันจะมีแบบว่า กลิ่นให้ได้รับรู้รสคนที่อยู่แบบที่บ้านอ่ะเฮ้ยหอมจริงๆ ต่อมาเราก็ใช้วัตถุดิบตัวที่สำคัญนั่นก็คือโยเกิร์ตนะฮะต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็น low fat ดูหุ่น เราดูหุ่น เราดูหุ่น low fat นะจ๊ะใส่ไปเลยจ้าอ่ะเราใช้ เสร็จปุ๊บเราใส่แป้งทอดกรอบ ตั้งน้ำมันไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อมาเราถึงขั้นตอนการทอดแต่ว่าก่อนทอดเนี่ยเราจะใส่ เกล็ดขนมปรุง
ปัง
ปัง นิดหน่อยอ่ะ
อุ้ย
น่ากินมากเลย
ฉันจะกินเธอ
เอาจริงๆนะ
ฉันละสิฉันละสิ
ไม่ถนัด
เออ
ใครอยากกินไก่ทอด
ฉันละสิฉันละสิ
เสียง
ชลสีชลสี
เป็นเสียงเลยนะ เจอสีเจอสีอะ
เสร็จปุ๊บมาถึงวิธีการทอด
แล้วเนี่ย ถึงพี่น้อง
รอกระทะแล้ว
วิธีการทอดเราจะต้องแบบแค่นี้ก่อน อย่าปล่อยทิ้งหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะ ค่อยๆ น
มันเป็นี่แบบนี้นี่เองสูตร
สวย
เราต้องค่อยๆวาง
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆนะฮะไปชิมกันว่าจะให้กี่คะแนนเดี๋ยวเริ่มจากทอมหัวเกรียนก่อนเลยนะฮะดมเหมือนหมาเลย
ชิมเหรอกินได้ใช่ไหม
ชิม
อ๋อ
อืม อร่อย อืม
มันจะได้ยินเสียงกรอบ
ต้องติดไว้
อืม
กี่คะแนน
9
อ่ะโอเค
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะเอาจริงนะครั้งแรก ไม่รู้ว่า จะ อร่อยไหม
อืม
อร่อย ทำเองชมเองจวยไหมคนนึง
เอาละครับ แล้วอ๋อ ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อนไอ
หิว แล้วหิวเอาละครับแล้วเดี๋ยวก็มาถึง
เฮ้ย
ตากล้องกันบ้าง
อร่อยวะ
เอาละครับแล้วก็มาถึง
ยังยัง
ไม่รอแล้วอ๋อ
ยัง ยังยัง
อร่อยอร่อย
โอเคเนาะเรากินให้หมดจานเลยนะ
ไป
เอาละครับ
ไปไปไป
แล้วก็มาถึง
ยัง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 
อ๋อยังเหรอ
เมื่อกี้ทำอะไรอะเมื่อกี้ทำอะไรอะ
เฮ้ย เรียกเมื่อกี้เรียก
อ่ะมาอีกคนอีกคน
มาแล้วครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ได้ไหมโอเค
ได้
ขออนุญาตหนึ่งชิ้นนะครับขออนุญาตใส่น่องครับ
น้อง
เฮ้ยไม่พูดอะไรเดียว
ไม่พูดอะไรแล้วกินแล้วหิว
เมื่อกี้จวยให้คะแนนไปยัง
ไอ้จวยตักข้าวเปล่ารอเลยเนาะ
เมื่อกี้ให้คะแนนไปยัง
ยังไม่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตอนนี้เอาไป9อ่ะ
อ่า
เพราะ
นี่
ยังแพ้อยู่ยังแพ้อันครั้งที่แล้ว
อ่า
แล้ว
ข้าวมันก็อร่อย
สุดจริง
อันนี้ก็
หิวแล้วมึงอะ
ลองผมชอบเลย
น่องหมู
น้องไก่
ไก่
อุ้ย
เฮ้ย
ร้องอูดอูดเอาไม่ให้ไก่
ไม่ใช่
เฟี้ยวเลยอันนี้ครับ
เออ
ผมชอบด้วยส่วนตัวให้10เลยไก่ทอด
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวปิดรายการตรงนี้แหละมานี่พูดดิฝากหน่อย
ฝากแต่ ขอกินก่อน ติดอ่างเข้าครัวด้วยครับคลิปนี้
เชฟนิก
ฝากกดไลค์กด subscribe
กดแชร์ด้วยแล้วเราเจอกันทุกวันพุธนะฮะ
ให้พวกเราด้วย
แล้วเจอกันแค่นั้นแหละ <laughs> บ๊ายบาย